ท่านบอกว่าถ้าจิตเราสงบแม้อยู่ในที่วุ่นวายก็สงบ โยมนะแม้อยู่ในที่วุ่นวายก็สงบถ้าจิตเราไม่สงบแม้อยู่ในที่สงบก็ไม่สงบ ทำไมอ่ะ ถ้าจิตไม่สงบอย่างเดียวนะให้โยมไปหาที่วิเวกที่ไหนก็ได้แล้วหลับตาลง เรื่องฟุ้งซ่านเต็มหัวเลยโยม โอ้มันจะไหลมาเป็นทางคิดเรื่องโน้นคิดเรื่องนี้โอ้โหปะปะปนปนกันมาเต็มไปหมดเลยทำให้สมองเรานี่หมุนโอ้โหเครียดนะเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามา นี่เราต้องมาเรียนธรรมะพระกรรมฐานนี่เขาเรียกว่าเรียนเพื่อยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตให้ได้เท่านั้นเองนะโยม มันสรุปอยู่แค่ตรงนี้แหละ ใช่ไหมสรุปอยู่แค่ตรงนี้นะโยมนะให้เรายอมรับความเป็นจริงที่เกิดขึ้น กับที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราให้ได้นะสมาธิวิปัสสนานะ สมาธิพระกรรมฐานปฏิบัติ สมาธิพระกรรมฐานสมถะนะวิปัสสนาอะไรนี่นะโยมนะ การปฏิบัติพวกนี้ ให้จิตยอมรับความเป็นจริง ที่เกิดขึ้นแล้วไม่ดิ้นรนไม่เดือดร้อน แล้วก็เป็นสุขได้ตลอดเวลาเนี่ยจุดมุ่งหมายสำคัญของพระศาสนาอยู่ตรงนี้นะ พอจิตเราไม่ดิ้นรนไม่เดือดร้อนไปตามสิ่งที่มากระทบซะแล้วนั้น มันก็ขึ้นชื่อว่ามันมีความสงบความสงบมันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่สงบนั่งเงียบไปดูเรื่องรู้ราวอะไรเลยนี่ไม่ใช่สงบที่ถูกต้องของพระศาสนาไม่มีนะ แม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระคุณหลวงพ่อวัดสุงบอกว่าพระองค์ก็ไม่สงบอย่างนั้นไม่เอา เพราะจิตของท่านพระองค์อยู่ในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเวลา ถ้าจะสังเกตได้ว่าถ้าใครเคยอ่านพุทธประวัตินะช่วงเวลานี้โปรดเทวดาโปรดคนแล้วก็กลางคืนโปรดเทวดาพอเช้ามืดมาก็ เพ่งกำลังพุทธญาณออกไปว่าเอ๊ะใครเนาะว่ามีเกณฑ์จะสำเร็จมรรคผลบ้าง ใครจะได้พระโสดาบันสกิทามีอนาคามีอรหันต์เราจะโปรดใครดีหนอ นั้นจิตท่านตั้งอยู่ในพระมหากรุณาธิคุณตลอดเวลา ไม่ได้งบพึบเงียบไม่เอาอย่างนั้นนะเขาใช้กันเป็นบางเวลาในการระงับคือนิโรธ สมาบัติ เป็นบางโอกาสบางเวลาที่พึงต้องการความระงับของสังขาร อย่างนั้นอยู่ได้ด้วยกำลังสมาธิ3วัน5วัน7วัน15วันนี่ไม่ต้องทานอะไรก็อยู่ได้ กายมันระงับทุกอย่างออกไป นะแต่ว่าในภาวะการฝึกปกติเนี่ยเขาเรียกว่าสงบจากอกุศลกรรม สงบจากความชั่วร้ายของจิตสงบจากนิวรณ์พอแล้วจิตมันก็มีปิติสุขเอกคตาของมันอยู่อย่างนี้หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปก็มีความสุข